ห้องข้างๆกำลังถ่ายอยู่แล้วระเบิดก้อนนั้นมันลงน้ำแล้วค่ะเขาก็จะรีบกดน้ำตามแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะปล่อยให้มันหมดแล้วก็ค่อยกดน้ำทีเดียวเงี้ยคนส่วนใหญ่อะเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองค่ะ
อ่ะลบโพลเลยแล้วให้โหวตใหม่
แล้วก็อีก
ให้เป็นวาระแห่งชาติ
เราสามารถไปขอเขาเช็ดกระจกเองได้ไหมครับที่ปั๊มพอดีวันนี้ไปเติมแล้วขอเขาเช็ดกระจกแล้วโดนมองแรงใส่กับถอนหายใจใส่อะ
คือ
เขา
เอา
หมายถึงว่า
มีหน้าที่เช็ด
เอาเครื่องมือเขาแล้วเรามาเช็ดเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับแต่คือเริ่มต้นเลยคือผมเคยเติมน้ำมันใช่ไหมครับแต่รอบนั้นนะเติมประมาณ2,000
ก็ไม่น่าเป็นไรนะ
3,000เนี่ยครับเขาก็จะมาถามว่าพี่เช็ดกระจกไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่วันเนี้ยครับพอดีผมไปเติมแค่ประมาณ400-500เงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
แล้วผมอยากจะเช็ดกระจกผมก็เกรงใจเขาไม่กล้าก็เลยและน้ำเช็ดกระจกเราหมดครับน้ำฉีดที่ปั่นน้ำฝนนะครับก็เลยแบบพี่เช็ดกระจกให้หน่อยได้ไหมครับ
เช็ดเอง อืม
เขาก็แบบว่ามองแรงใส่แล้วเขาถอนหายใจใส่เราเนี่ยหรือผมก็เลยคิดว่าเออหรือว่าเพราะเราเติมน้อยไปเลย
อืม
ไม่มีบริการนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าที่เขามองแรงมันแรงเพราะอะไรเนาะแล้วเขาเป็นคนเดิมกับที่เคยเติม2,000ให้เราไหม
อืม
ไม่ใช่ครับผมคนละที่ครับ
อาจจะเป็นคนใหม่คนอื่น
เราได้เช็ดไหมคะตอนสุดท้ายได้เช็ดด้วยตัวเองไหมคะ
ไม่ได้เช็ดครับ
เขาเช็ดให้ไหม
เขาเขามาเช็ดให้ครับ
แล้วเวลาเขาเช็ดให้เงินเขาไหม
ไม่ได้ให้ครับ
ทุกครั้งเวลาเช็ดก็ไม่เคยให้ติปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเติมแพง
เพราะ ก็เลยคิดว่าเออหรือว่ามันมีมาตรฐานของมันว่าเติมเท่านี้เขาถึงจะมีบริการนี้ให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เหมือนเป็นบริการแถมอยู่แล้ว จริงๆเช็ดกระจกนี่ไม่ได้มี
หรอ
สัญญาอะไรกันเป็น
คือถ้าเราให้เขาเช็ดเขาก็ต้องเช็ดทำฟรีก็ต้องเช็ด
หรอ
ครับผม
แต่นี่เป็นคนให้
เออมันไม่เคยมีบอกนะ
นี่ให้
คือเด็กเด็กปั๊มอ่ะมีแพ็กเกจว่าต้องเช็ดกระจกรถให้ด้วยใช่ไหมถ้าลูกค้าขอร้อง
ไม่โอ้โหไม่อ๋อถ้าลูกค้าขอ
เขาทำให้ใช่ต้อง
เขาทำให้นะเขา
ถ้าที่พี่
ทำให้
ก็ทำให้
หยองตอบอ่ะเหมือนว่าก็ต้องทำ
ใช่ไม่ให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่ให้
จะเดินไปขอเติมไปจะเดินไปขอเช็ดเองก็ไม่กล้า
ขอเช็ดเองขอเช็ดเองก็ควรได้นะควรให้ได้นะหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแค่น้ำเอง
ไม่แต่เขาก็จะบอกแหละว่าเขาเช็ดให้เพราะว่าลูกค้ามาเช็ดเองไม่ได้อีนั่นโดนแน่
มันประหลาดไหม เออมันดู
ใช่มันประหลาด
งงๆไหม
เออเราไม่รู้ในแง่งานบริการว่าทางปั๊มนั้นน่ะเขาห้าม ให้ลูกค้าเช็ดเองหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
แต่พอดีคุณบีอ่ะขอเช็ดเองพอไม่แน่ใจว่าเขาไม่ทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือถ้าเขาทำให้อ่ะคุณบีก็จะไม่ขอเช็ดเองถูกไหม
ครับผม
อ่ะก็อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่ง
ให้เขาสัก 20ได้ไหมล่ะ
เคยผมเคยให้แต่ไม่ได้ให้ตังค์ครับจะเป็นเพราะผมส่งขนมครับผมก็จะมีขนมอะไรให้เขาบางทีครับแต่แค่วันนี้ไม่มีให้
เออจริงๆก็จะให้ อืม ผมว่าไอการที่จะเช็ดกระจกอันนี้
หอมว่าเจอที่คน
เจอที่คนเพราะว่า
หัวเสียมากกว่า
คือเติม500เนี่ยต่อให้เรา เรียกเช็คกระจกเนี่ยเขาก็ต้องทำเพราะเขาก็ลุ้นว่าจะได้ทิปหรือเปล่า
ใช่เขาทำเพื่อทิปการเช็ดกระจกอ่ะ
เพราะฉะนั้น เติมมากเติมน้อยไม่น่าเกี่ยวกับบริการเสริมเพราะบริการเสริมจะเป็นช่องทางที่น้องๆพนักงานในปั๊มจะได้ตังค์เพิ่ม
จะได้ตังค์เพิ่มเอ็กซ์ตร้า
อืม
เติมลมเช็คกระจก
อืม
คือสิ่งที่เขาอาจจะได้ค่าขนมเพิ่ม
เออ ยอดเติมน้ำมันไม่เกี่ยวกับเขาเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของปั๊ม
ไม่เกี่ยว ใช่นี่เติมรถผมเนี่ยน้ำมัน70ลิตรด้วยรถจี๊ปอะ
อือหือ
แล้วโอ้โหเติมทีหลายพัน
อืม
ไม่
ไม่มีใครมา
มีมาถามว่าเช็ดกระจกไหมคะบริการดีจะเอาทิปไม่มีเลยไม่มีเลย
ก็แล้วแต่คน
ส่วนใหญ่ถ้าเราต้องการเราจะเป็นฝ่ายบอกโทษนะครับเช็ดกระจกหน่อยแล้วก็ทิปไป
อืม ใช่บอกเขา ไม่ค่อยมีคนถามเรื่องเช็ดกระจกไหมไม่ค่อยนะน้อยมากน้อยมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราบอกว่าเช็ดกระจกหน่อยค่ะเติมลมหน่อยอะไรเงี้ยเติมให้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาต้องจัดการให้เป็นหน้าที่ของเขา
เขาจะจัดการให้ แล้วบางทีถามเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรพี่มีด้วยอย่างนั้นด้วย
เออห้ามถามว่าเท่าไหร่จะให้ก็ให้เลย
ใช่
นั้นก็คือแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่เราเติมแต่ถ้าคุณบีอยากได้ก็แจ้งเขาได้เลยแล้วก็
อืมอืม
อืม
อาจจะทิปเขาหน่อยเพื่อเป็น
ครับ
อืม
น้ำใจ
ใช่ใช่
ครับผมก็เลย
ก็
หน่อยๆวันนี้คือหน่อยๆหน่อย
อ๋อคุณเจอคนไม่ดีเขาต้องทำให้อยู่แล้วแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม
นะนี่มีคนบอกบางที่เช็ดเลยไม่ต้องร้องขอเป็นที่ปั๊มไม่เหมือนกันอันนั้นน่ะปั๊มนั้นเขาอาจจะอบรมมา
อาจจะเซตมาเอออาจจะ
ใช่
แบบนี้
มาเซตมาไม่เหมือนกัน
เพราะว่าปั๊มน้ำมันก็คือแฟรนไชส์นะ
แฟรนไชส์ใช่มันไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าเราปั๊มนี้เจอบริการดีปั๊มนั้นต้องบริการเหมือนกันไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์
อ๋อเจ้าของธุรกิจ
แฟรนไชส์
ใช่
แล้วแต่คน
ใช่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 
เออก็แล้วแต่เขาอบรมพนักงานเขายังไง
พอดีว่า หนูอะค่ะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ออฟฟิศหรือว่าที่สาธารณะเนี่ยค่ะบางครั้งคือเราเจอปัญหาแบบห้องข้างๆที่เขากำลังถ่ายอยู่แล้วคือกลิ่นมันแรงมากค่ะจนบางครั้งอะหนูไม่ได้อยากจะแสดงกิริยาแบบผะอืดผะอมหรือแบบแหวะออกมาค่ะแต่มันหลุดออกมาเลยอะค่ะแล้วทีเนี้ยหนูก็กลัวว่าเอ้ยเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าการทำธุระของเขาอะมันแบบส่งกลิ่นแบบรุนแรงมากหนูก็เลยลองเอาเรื่องเนี้ยค่ะลองไป search ใน Google เนี้ยค่ะแล้วก็จะเจอว่าบางคนอ่ะเขาจะบอกว่าเวลาที่ขับถ่ายแล้วระเบิดก้อนนั้นมันลงน้ำแล้วค่ะเขาก็จะรีบกดน้ำตามไปเลยค่ะก็คือถ่ายกี่ครั้งก็จะรีบกดน้ำลงไปเลยเพื่อไม่ให้กลิ่นมันฟุ้งออกมาค่ะแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะปล่อยให้มันหมดไส้หมดพุงทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยกดน้ำทีเดียวเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากจะถามว่าคนส่วนใหญ่อะปกติเขาเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองอะค่ะ
ลบโพลเลยแล้วให้โหวตใหม่เอาไอ้โพลถนนยุบออกไป
แล้วก็อีก
เป็นเพราะว่าลี่คู่เนี่ยพรวดเดียวแล้วกดหรือ ค่อยๆกดเรื่อยๆกดเรื่อยๆกดเรื่อยๆเพราะว่ากลัวมันเหม็น
กดทีละตุ่ม ตดทีไม่ใช่ตดกดทีละตุ่มหรือว่ากดทีเดียว
นี่ว่าสถานที่มีผล
อืม
ถ้าอื้อข้างนอกอ่ะก็ทยอยกด
ส่วนใหญ่ผมทยอยกดหมดเพราะว่าถึงไม่อยากให้เหม็นบ้านเหมือนกัน
เหรอ อ๋อ
ส้วมที่บ้านมัน
นี่เป็นโรคจิตอ่ะนี่ชอบดมไม่ใช่
ผู้ชายกับผู้หญิงจริงๆไม่ควรกดค่ะไม่ควรกด
เพราะว่ามันจะเชื้อโรคขึ้นมาเปล่า
ใช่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 ค่ะห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำเราก็ตามจะเต็มไปด้วยเชื้อโรคแล้วก็แบบไม่เชื้ออะไรเชื้อมากเชื้ออีโคไลอะไรที่มันอยู่แล้วอวัยวะผู้หญิงอะมันซับซ้อนมากค่ะ
อ๋อผู้หญิง
เวลาที่ยิ่งถ้าเกิดว่าช่องคลอดคุณแห้งนะคะแล้วเวลาที่คุณกดชักโครกขึ้นไปอ่ะมันพุ่งได้นะมันมี
มันจะสเปรย์
ละอองละออง
เคยมีคน
มัน
<coughs> เหมือน
ทดสอบแล้ว
ทดสอบแล้วว่ามันพุ่งได้แบบโหแบบเกือบเมตรเหมือนกันนะ
พุ่งขึ้นเลยอ่ะ
แล้วทีเนี้ยพอมันพุ่งขึ้นถ้าเกิดช่องคลอดคุณแห้งอ่ะมันจะทำให้เชื้อก่อโรคพวกนี้เกาะติดกับมดลูกคุณได้ง่ายขึ้นแล้วมันทำให้คุณติดเชื้อ
อืม
อืมอืม
นะคะ
อืม
อืม
ทำไมต่างประเทศอ่ะสังเกตไหมเขาทำธุระให้เสร็จจากนั้นเขาปิดฝาแล้วกดทีเดียว
ใช่
แต่หอมก็กดเพราะว่าเป็นดารา
อ้าวเอ้ยเกิดมาตั้งนานเกี่ยวอะไรกับเป็นดารา
ก็เขาจะรู้ว่าอีนี่ขี้
แล้วเหม็น
ใช่แต่ว่าทุกครั้งที่หอมกดหอมกลับมาแล้วไม่เกิน24ชั่วโมงหอมจะคันข้างในคันตั้งแต่ปากแล้วก็ข้างในมันจะมีการติดเชื้อทันทีเลย
เฮ้ย
หรอ
ใช่
เหมือนจะมียาอะไรมาแนะนำปะเนี่ย
ทีนี้แต่หลังจากที่เรากินวิวาร่าไปอะไรเงี้ยมัน
เอามาเอาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วหอมไม่เคยเป็นอีกเลย
กูว่าแล้ว
ก็เลยกดได้
กูว่าแล้วมันเกินแปลกๆนะ
<laughs>
เออขอโทษนะคะ
ค่ะ
ซื้อที่ไหน
ถ้าเป็นในกรณีหนูอะค่ะคือหนูอะถ่ายพอถ่ายเสร็จปุ๊บหนูจะปิดฝาแล้วกดแล้วหนูยังรู้ว่ามันยังไม่หมดหนูก็จะถ่ายต่อแล้วพอถ่ายเสร็จหนูก็จะ
ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเหรอ
ปิดปิดเปิดใช่ปิดปิดเปิดเปิดอยู่งั้นนะคะ
เหรออ๋อแต่ผู้หญิงเป็นคนละเคสกับผู้ชายเนาะไอ้ผู้ชายกระเด็น
ใช่ค่ะ
เออใช่ใช่ผู้ชายไม่มีปัญหา
ขึ้นมามันไม่ค่อยมีปัญหา มันไม่มีปัญหา
แต่
มัน
เท่าไหร่
นี่ก็จะปิดฝาแล้วกดทีเดียวนะขนาดอยู่บ้านก็ทำอย่างนั้น
แม่อันนี้กดเรื่อยๆ
ก็เรื่องนี้แหละ
กดเรื่อยๆนี่กดเรื่อยๆเพราะกลัว
อืมคือเชื้อโรคมัน
อ่า
มันเหม็น
ก็จะขึ้นไปเกาะอะไรของเธอด้วยแต่ว่า
แต่ก็ผู้ชายมันก็สุดท้ายก็เช็ดแบบ
ผู้ชายไม่ได้ซับซ้อนไง ใช
ทั้ง่แก้มก้นเลยอ่ะเวลาเช็ดทีอ่ะเช็ดแบบ
อืม
ใช่แต่ผู้หญิงคือมันเข้าไปข้างใน
อ่ะดูโหวตมาตอนนี้
กดน้ำทีเดียวตอนเสร็จ60%
ส่วนใหญ่ก็จะอย่างนี้แหละ
ใช่ ขับถ่ายไปด้วยกดไปด้วย40%ตอนนี้
สิ่งที่คุณนุ่นทำมันแลดูลำบากมีคนคอมเมนต์ซึ่งมันลำบากจริงๆแต่ว่าคุณนุ่นทำที่ถูกต้องแต่ว่ามันลำบากดาราก็คนบ้าทำไมถึงขี้ไม่ได้
เพราะว่ามันยัง
เออ
มันก็คนแหละแต่ว่ามึงก็ไปเมาส์กันหรือเปล่าล่ะมึงกูเข้าห้องน้ำต่ออีหอมขี้
อ๋อเขินเหรอ
ไม่มันมีคนเล่นมุกว่าเป็นดาราขี้ได้ด้วยเหรอคะ
เหม็นมาก อ๋อเป็นดาราขี้ด้วยได้เหรอคะเป็นนางฟ้า ก็คืออย่างหอมมากด
<laughs> เอาเงียบเลย
อืม
เออ
ไม่รู้ก็
แต่จริงๆแล้วไม่ควรกดควรทำธุระให้เสร็จทีเดียวแล้วปิดฝาแล้วกด
ผม อ่า แต่ผมกดทีผมค่อยผมกดไปเรื่อยๆอ่ะล็อตหนึ่งก็กดทีหนึ่งอย่างเงี้ยให้มันเบาหายลงไปก่อนเนี้ยล็อตใหญ่อ่ะล็อตแรกอ่ะ
อืม
แล้วก็คือพอเราเข้าห้องน้ำสาธารณะใช่ไหม
อืม
เราไม่เหม็นขี้ตัวเองหรอก
มันจะเป็นอย่างที่คนอื่นเหรอ
อืมก็ใช่
อืม
ไม่แต่
พี่คะ
ค่ะ
หนูขอถามอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ว่า
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่า ส่วนตัวหนูอะค่ะหนูจะรู้สึกเหมือนเป็นกังวลหรือชอบคิดไปเองว่าเวลาเราไม่กล้าที่จะทำธุระแล้วแบบให้เสียงมันมีเสียงดังอะค่ะทั้งปัสสาวะหรืออุจจาระหนูรู้สึกเหมือนว่าจะไปแบบรบกวนเขาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้คือมันผิดปกติไหมคะหรือแบบ
อ่าอ่า
ไม่ผิด
มัน
ไม่มัน
ไม่นะ
ปกติค่ะมันเป็น
มันเขินน่ะบางทีอ่ะถ้ามันอยู่ใน่ที
กุลสตรี ใช
เออ่ใช่บางทีก็กดน้ำกลบหน่อย
นึกออกไหมล่ะ เออมันมีอยู่คนข้างๆพี่ก็จะกดน้ำเอา
อืม
กดน้ำกลบเอา
ถ้าจะตดดังๆอ่ะหรือจะพูดดังๆ
ใช่เสร็จ
ใช่หรือบางทีแบบหัวแรกอ่ะของไม้แรกอ่ะมันอาจจะมีลมผ่านมาด้วยก็กดเพื่อกบ
อ่ะ
กดน้ำกลบกบ
มัน
เสียง
เสียงกลบเสียง
เขินน่ะเออมันปกติมากกว่าคุณน้องนุ่น
อืม
อืมอืม
แล้วหอมจะให้ข้อคิดอีกนิดนึงนะคะว่าการที่เราปัสสาวะไปพร้อมกับน้ำก็ไม่ดีนะคะ
อืม เอ้ย
บอก
เพราะว่าสมองจะจดจำว่าเมื่อไหร่คุณได้ยินเสียงน้ำคุณจะปล่อยปัสสาวะ
มันจะปวดอ๋อปวดฉี่
ฉะนั้นคุณจะเป็นโรคที่เขาเรียกว่าปัสสาวะไวเกิน มันจะทำให้คุณปัสสาวะบ่อยทุก2ชั่วโมงหรือทุก3ชั่วโมงในกรณีที่คุณเป็นหนักแล้วนะคะและหรือบางครั้งที่คุณได้ยินเสียงน้ำคุณจะรู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
แต่นี่เป็นอย่างหนึ่งเวลาฉี่
เหมือนบางคนที่เขายืนปัสสาวะตอนอาบน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะสมองมันจำว่าเมื่อไหร่ได้ยินเสียงน้ำปุ๊บจะทำหน้าที่รู้สึกว่าอยากปัสสาวะฉะนั้นอย่างนี้ค่ะคุณนุ่นคะ
อืม
และทุกคนที่ฟังเรามารณรงค์กันค่ะ ยอมรับเรื่องกลิ่นและเสียงให้ได้ค่ะเพื่อสุขอนามัยที่ดีของพวกเราและไม่เปลืองน้ำด้วยค่ะ
โอเคเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าการกดบ่อยๆมันก็เปลืองน้ำโอเคนับจากนี้นะคะให้เป็นวาระแห่งชาติว่าถ้าเราเข้าห้องน้ำสาธารณะเราจะไม่มีทางเลือกเราจะได้ยินทั้งเสียงและเราจะได้ยินทั้งกลิ่นให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ
แต่ก็ต้องทำใจแหละเพราะมันไม่ใช่ที่บ้านอ่ะมัน control ไม่ได้บางทีอ่ะ
ทำใจใช่ ก็อย่างนี้ค่ะถ้าไงก็พกน้ำหอมกันไปด้วยฉีดกลบซะหน่อยแล้วคุณ
อืม อืม
ได้ค่ะ
นุ่นก็ไม่ต้องกลัวนะมันไม่มีใครสนใจเราหรอก
ตราบใดที่กดไม่มีปัญหาแต่ที่เกลียดที่สุดคือไม่กด
เอ้ยเวลาไปเจอส้วมที่มันปิดฝาไว้อะเ
นั่นแหละ
โอ้ยแล้วไม่กด
ป็นไหม
ลุ้น
ทุกครั้งที่แง้มขึ้นน่ะมันเหมือนชีวิตแบบชี้เป็นชี้ตายอะ
ลุ้นแบบลุ้นสุดใจมาก
อืม
ว่ามีของเก่าทิ้งไหมวะอย่างเงี้ย
แล้ว
เออ
บางอันมันแบบทำลายความรู้สึก
แต่ถ้าไปญี่ปุ่นน่ะจะโอเค
เปิดไว้ให้หน่อยได้ไหมพอปิดแล้วกดแล้วอะเปิดไว้ให้กูได้ไหม
ใช่ เพราะนี่ก็ทำอย่างนั้นพอปิดเสร็จอย่างเงี้ยนี่ก็แบบเอา
อืม
เปิดไว้ให้หน่อยเพราะ
ทิชชู่เปิดให้เพราะรู้ว่า
กูขี้เกียจลุ้นบางทีลุ้นเปิดขึ้นมาโอ้โห
มันใจเต้นมันใจเต้น
เต็มคอห่านไปหมดอย่างเงี้ย
บางทีมัน เออมันทำลายทั้งวันได้เลยนะที่เห็น่แบบ
ใช โอ้ ช่วยช่วยเปิดให้ทีขี้เกียจลุ้น
ได้ feedback จากที่ทำงานมาว่าเราอ่ะเป็นคนที่น่าดุมากเหมือนกับว่าเวลาอยู่นิ่งๆเนี่ย
อ่า
คนจะไม่กล้าเข้ามาติดต่องานซึ่งสายงานเราเนี่ยก็เป็นสายงานราชการที่จะต้องติดต่อกับคนเยอะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็จะมี feedback จากคนข้างนอกด้วยคนในสำนักงานด้วยเนี่ย เขาก็ประมาณว่าทำไมคนนี้น่าดุจังไม่กล้าเข้าไปติดต่องานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมค่ะจนถามว่ามันมีผลกับงานไหมก็เริ่มมีผลแล้วนิดนึงก็คือว่า คนที่เขาจะต้องดีลงานกับเราตรงๆเนี่ย
อืม
เขาไม่กล้ามาคุยกับเรา แล้วเขาก็จะฝากผ่านคนในห้องแทนมาประสาน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะงานมันเลยดูช้าไป
อืม
จนเพื่อนในห้องกับ หัวหน้างานเนี่ยสงสัยเขาคงจะรวบรวมความกล้าค่ะเข้ามาเตือน
อืม
เหมือนเข้ามาแนะนำแหละค่ะว่า
เออเออเออ
เนี่ย ยิ้มหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็ไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่สนุกมากแต่เพียงแต่ว่าคือแบบพอมันเวลาอยู่เฉยๆแล้วหน้ามันดูดุหรือเปล่าหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือปล่อยหน้าแล้วปากคว่ำ
เคย
แต่ทรงปาก
ใช่ค่ะ
แต่ก็ดูไม่
คุณบีไม่
ใช่
คว่ำ
คว่ำนะ
เคยมีความคิดว่าอยากจะไปทำปากฉีดปากด้วยซ้ำแบบเผื่ออยู่หน้านิ่งๆแล้วมัน
เอ้ยคุณเอ
ฉีดไม่ช่วยฉีดไม่ช่วยมันยังคว่ำ
จะดู คนอมยิ้มตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ว่าทรงปากคุณเอมันไม่ได้คว่ำนะทรงปากคุณเอมันยกนะ
ดูแล้วมันไม่คว่ำ อืม
มันไม่ใช่คนปากคว่ำนะคุณเออะ
ขอดูอีกทีได้เบิร์ตแต่หน้าดุไง
แต่เราจะที่รูปที่คุณเอส่งมาให้ทีมงานเราอ่ะมันจะเป็นคุณเอตั้งใจถ่ายไงก็จะเก๊กหน้านิดนึง
แต่ตอนที่อยู่ในชุดฟอร์มอ่ะไม่ดุเลยนะหวานมากเลยนะ
ไหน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 ดู
ในชุดสูทอะเนี่ย
มันอาจจะตั้งใจยิ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะแต่เหมือนกับว่าเวลาเรานั่งทำงานหน้าคอมอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขายิ้มไง โอเค ต้องดูตำส้มตำ
แล้วเวลาคนที่เขาจะเข้ามาคุยกับเราเนี่ยแทนที่จะเขาจะมาคุยกับเราเขาไปคุยกับอีกคนนึงแทน
ครับ
เหมือนเขากลัวแล้วเขาก็ มี feedback มานั่นแหละค่ะฝากเพื่อนมาบอกว่า
เนี่ย
มันที่เราเจอจังๆก็คือเหมือนกับว่าที่ทำงานเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนมีตู้จดหมายให้เราคอมเมนต์ได้
จ้ะ
จากบุคคลภายนอกใช่ไหมคะมันก็
อืม
ค่ะ
จะมีมาบ้างว่า อยากให้พี่คนนี้ยิ้มบ้างจังบางทีไม่เห็นยิ้มแล้วเขาไม่กล้าเข้ามาคุยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบนี้มา
อ่า
แต่ในรูปยิ้มทุกอันเลยนะ
แต่จริงๆมันไม่มีจริงๆมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
ถ่ายรูปไง
อืม
ก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงให้หน้ามันดูเป็นมิตรมากกว่านี้อะค่ะ
ทีมงานย้อนในกล่องข้อความขึ้นไปในนี้แหละรูปตำส้มตำอ่ะ ดูแล้วเห็นไหม
อันนี้ตั้งใจตำไง
ก็นี่แหละ
<laughs> เวลาตั้งใจทำงาน
นี่คือหน้าตอนปล่อยเข้าใจป่ะ
เวลาตั้งใจทำงาน
ฉันก็ว่าหน้าเขาทรงดุ
ไอ้รู ปอื่นน่ะยิ้มแล้วหวานแต่พอตำส้มตำรูปเนี้ย
หน้าทรงแบบ
เพราะว่าคิ้วเคิร์มันไปหมดเลยไง
คิ้วเคิ้วย่นตั้งใจตำเนี่ยเรียบร้อย
เนี่ย กลัวพริกกระเด็นเนี่ย
เนี่ยเราเห็นแล้ว
อืม
พยายามปรับบุคลิกด้วยอะค่ะอยากเป็นคนที่แบบดูน่าเข้าหา
แต่ว่าคนเรายิ้มตลอดเวลาก็
อืม
ก็บ้าเหมือนกันนะ
บ้าเข้าใจป่ะ
มันก็ต้องตามกาลเทศะนะ
คือ
ใช่
เคยลองถึงขนาดที่ว่านั่งหน้าคอมแล้วหัดยิ้มมุมปากอะค่ะ
ดูแล้วในรูป
แล้วมัน
อ๋อซ้อม
ก็เขาก็ฝืนๆน่ะ
ซ้อมยิ้ม
อึนๆใช่ค่ะมันดูปลอมมันดูอึนๆมันดู
เออ
ยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วเราเคยเห็นหน้าตัวเองตอนที่หัวเราะแบบดูอะไรตลกแล้วหัวเราะป่ะมันแปลกไหมหน้านั้นอ่ะ
มันก็จะมีลืมส่งให้ทีมงานดูมันจะมีภาพที่แบบว่าเหมือนกับเวลาเราไปทริปไปอะไรอย่างเงี้ยของสำนักงานแล้ว
เออเออเออ
มันมีภาพถ่ายมุมเผลอที่เราหัวเราะกากมันก็ดูน่ารักดีสำหรับเรานะคะ
โอเคเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
แล้ว คนที่สนิทกันที่ทำงานเนี่ยเวลาพอเขาเริ่มรู้จักเราแล้วอ่ะเราเป็นคนเฮฮาไหมหรือว่าเราเป็นคนยังไงในกลุ่มที่ทำงานนะครับรู้ไหมหรือเราไม่มีใครคบเราเลย
มีค่ะ
คนที่เขารู้เราแล้วว่านี่แค่หน้าดุอ่ะ
อ๋อก็ อย่างที่ทำงานใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบเป็นฝ่ายแบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายฝ่ายซึ่งในฝ่ายเราอ่ะมันจะมีอยู่4-5
ครับ
คนคนในห้องเราอ่ะคือสนุกเฮฮาเราคุยได้ปกติอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร
อือฮึ อืม
แล้วก็สนุกแบบคุยคุยเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกับคนอื่นหรือเปล่า
โอเค
การพูดการจาอาจจะน้อยลงหรือบางทีปฏิสัมพันธ์การแสดงออกทางสีหน้ามันเลยแสดงออกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูไม่สนิทใจหรือเปล่า
อืม แล้วก็เนื้องานเราต้องพบเจอกับผู้คนด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วงานค่อนข้างที่จะเครียดด้วยเพราะมันเป็นเรื่องเอกสารเรื่องระเบียบบางทีมันก็ค่อนข้างเครียด
โอเคต้องรับแขก ต้องเจอคนนอกไหมเป็นงานบริการไหมฮะต้องเจอประชาชนอะไรอย่างนี้ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อถ้าต้องเจอด้วยอันเนี้ยต้องปรับ
คือบางทีอ่ะหน้าเราอ่ะมันเป็นกำแพงบอกที่แบบว่าอย่าเข้ามากวนตีนกูนะมึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพราะเราต้องเจอหลายรูปแบบถูกไหม
อ่า
ใช่ค่ะแล้วงานมันด้วยเนื้องานเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นค่อนข้างเครียดเพราะว่าทั้งเรื่องเอกสารเรื่องระเบียบกฎหมายบางทีมันเป๊ะมันต้องเป๊ะค่ะมันผิดพลาดไม่ได้เลย
อืม
อืม
แล้วบางทีคนที่เขามาคุยเนี่ยบางทีเขาต้องแก้เอกสารหลายๆรอบหลายๆรอบซึ่งบางทีการแนะนำของเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราไปพูดกระแทกใจเขามากเกินไปหรือเปล่าซึ่งบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาติดต่อเราบางทีมาส่งงานก็ไปฝ่ายคนนึงมาส่งเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานมันก็เลยไม่เสร็จสักที
อืม
แสดงว่าคุณเมย์ต้องมีคนดุปะ
มันแก้ไม่เสร็จสักที
เออทีเนี้ย
ดุไหม
อืม
คนที่หน้าดุแต่ใจดีอีกอย่างหนึ่ง่
อืม ใช
แต่คนที่หน้าดุด้วยแล้วก็ strict ใน
ดุด้วย
ด้วย
หลายๆเรื่องด้วยเนี่ย คุณเอต้อง
อืม
อื
specific เข้ามาว่าจริงๆตัวเองเป็นแนวไหน
ม ถ้าในความคิดส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าเวลาคนที่เขามาปรึกษาหรือว่ามาขอคำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราให้คำแนะนำด้วยน้ำเสียงที่ดีนะคะ
อือหือ
ไม่ดุแบบนั้นก็คือให้คำแนะนำเพียงแต่ว่า อาจจะมีว่ามาแก้สองสามรอบเราอาจจะแบบแบบนี้มันไม่ควรจะผิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ว่าใช้น้ำเสียงดุหรืออะไร อาจจะมี
อืมพูดยากจังเลยนะ
แบบนิดหน่อยบ้างอ่ะ
พูดยากจังเลย
อันนี้มันไม่ควรจะผิดแล้วนะ
ประโยคอ่ะเออประโยคอ่ะมันไอคำประโยคเมื่อกี้จริงๆ
อ่าประมาณอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่
มันแรงได้นะ
เออ
ไม่แต่ถ้าใช้น้ำเสียงแล้วก็เป็นคนใจดีก็พูดคำนี้ได้ใช่ไหม
แค่นิดเดียวอ่ะ ใช
อันนี้ไม่ควรจะผิดแล้วนะมันต้องอย่าง
่
อ่ามันก็
นี้เลย
เพราะว่าอย่างนี้มัน
เขา
เขา
จะ
พูดได้
ก็พอไม่ถึงเบอร์นั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ควรจะผิดแล้วนะ
ก็
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เพราะโดยมีนิ่งมันคือตำหนิ
ใช่ มันคือด่าเขาแล้วนะเนี่ยว่า
อืม
อืมค่ะ
แบบนี้ไม่ควรจะผิด
ก็คืออยากจะขอนำคำแนะนำมาค่ะว่ามันจะทำยังไงดีให้แบบเราดูเป็นมิตรขึ้นควรจะปรับ
โอเค
mindset ยังไงหรือมีวิธีแนะนำยังไงยังไงก็ได้อะค่ะที่มันดูน่าเข้าหามากกว่านี้อะค่ะ
โอเค ครับ
คุณมาถูกแล้วค่ะเพราะว่าหอมคือฉายาอีนาบึงอีหยิง แล้วก็คือโดนด่าจากกลุ่มตลอดเวลาเพราะเป็นคนหยิ่งจริงๆแต่การหยิ่งคือไม่อยากยุ่งกับใครเป็นคนเหยียดเป็นคนแบบ
เหรอ เอ๊ะ
เออใช่เป็นคนเหยียดเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ชอบอย่ามาเข้ามาในโลกของฉันอะไรเงี้ยแล้วคิดดูดีว่าคนแบบเนี้ยพอก้าวว่าเป็นดารา
ยิ่งยโสโอหัง
โอ้โห ก็เนี่ยเกลียดกูทั้งตึกเอไทม์อ่ะ
อืม
เออเพื่อนดีเจทุกคนเกลียดหมดเลยตอนนั้นนะตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็ด่าด่าด่าอะไรเงี้ยหอมใช้วิธีการ
ซึ่งทุกวันดีๆแล้วทุกวันนี้แล้วโอเค
ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าพอทำงานกับคนอื่น
อ๋อโอเคโอเค อ่า
ดีว่าทำงานกับพี่แอนดี้เข็มพิมุก
อืมอืมอืม
เคยทำงานตอนที่เราเข้าวงการใหม่ๆยิ้มให้ใครวะยิ้มอะไรนักหนาวะ
อ่ะเพียงดี
พี่แอนดี้ก็โอ้ยน่ารัก
ใช่เพราะ friendly
อืม
เพราะว่าไอ้นั่นก็มัน
เบอร์สุด
ใช่เบอร์สุดไอ้เราก็ซ้ายสุดเขาขวาสุด
เบอร์สุด เออพี่แอนดี้เบอร์สุด
แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูต้องอยู่คนแบบเนี้ยมึงยิ้มให้ใครก็ตัดสินใจถามว่าพี่ยิ้มให้ใครที่บันไดเลื่อน
อืม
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 เขาบอกใครเห็นหน้าเรายิ้มไปหมดเลย
ยิ้มไปก่อน
อืม
ยิ้มไปเลยเขาต้องรู้จักเราเขายิ้มไปเลยเขาหันมามองหน้าเรายิ้มเลยนี่บอกโหคนบ้าแล้วต้องมาทำงานร่วมกับบุโกะ
อืมอืม
หอมก็เลยใช้วิธีการโอเคไม่มีใครเข้าหากูเลย
อืม
ทุกคนเกลียด
อืม
จะไม่ร่วมงานด้วยแล้วก็โอเคก็เลยลองหาไอดอลของตัวเองว่าลองทำเป็นบุโกะสิ ใช่กูมีเป็นทำเป็นบุโกะอยู่
สวมการแสดง
ใช
ซ้อมเป็นบุ๊ก่โกะอยู่เหรอ
คือหาไอดอลให้ตัวเองว่าเราจะทำเหมือนใคร
อืม
เราก็มีบุโกะเรามีอาตุยตอนนั้น
อืม
เวลาเราจะโกรธใครเราจะนึกถึงว่าถ้าเป็นอาตุยอาตุยจะโกรธไหมอาตุยจะไม่โกรธนะอะไรเงี้ยหอมอ่ะก็ลดความ
อืม
fierce ลงมาส่วนมาทำใหม่ๆก็จะเป็นแบบบุโกะเลยว่าสวัสดีค่ะ <laughs> ก็เริ่มเปลี่ยนตัวอย่างนี้คือพยายามเป็นบุโกะแรกๆฝืนมากเอาจริงๆเพราะมาจากสังคมผู้ชายสังคมกีฬา
อืม
แต่ตอนหลังอะพอมันทำแล้วเรามีเห็น reaction ของคนที่แบบเขาเข้ามาคุยกับเราเหมือนที่เขาเข้ามาคุยกับบุโกะอะ
มันก็ดีขึ้นจริง
อืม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 
มารู้สึกว่ามันดีขึ้นเนี่ยลองหาไอดอลไหมคะคุณเอเช่นแบบว่าใครที่รู้สึกว่าคนนี้มีเพื่อนเยอะอะเราลองเป็นเขาดูไหม
อืม
แรกๆมันจะฝืนแรกๆยากมาก
คือจริงๆอะค่ะที่พี่ในห้องอะจะมีคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยู่ยิ้มตลอดเวลาแบบเป็นผู้หญิงมากๆเลยเราเคยลองแล้วแต่แบบมันดูฝืนๆ
มันฝืน
ยังไงไม่ใช่ค่ะมันบอกไม่ถูกจริงๆเราก็ไม่ใช่คนอ่อนโยนอะไรมากนะคะแต่ก็ไม่ใช่คนก้าวร้าวอะค่ะพยายามอยู่ค่ะตอนนี้ก็ยังพยายามอยู่
ใส่คำหนึ่งคำไว้ในใจอันนี้หอมใช้บ่อยๆมากเลยนะคะคือคำว่าเมตตา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังหงุดหงิดกับอะไรสักอย่างเรานึกถึงคำว่าเมตตาปุ๊บหน้ามันจะยิ้มออกเองค่ะอันนี้คือเสียงอันนี้คือสิ่งที่หอมใช้นะคะกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
อ่ะท่านต่อไปค่ะ
ใครคะคุณเอ
เอาคุณเติ้ลค่ะ
เอาจริงๆถ้าพี่ดูรูปคุณเอนะที่ทีมงานส่งให้พี่ไม่รู้สึกเลยว่าคุณเอเป็นคนดุจริงๆนะ
เวลายิ้ม
ใช่เหมือนว่าแต่พอรูปมันส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปยิ้มอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้คุณเอทำแล้วมันไม่ได้ฝืนด้วยนะในความรู้สึกพี่นะมันก็ยิ้มดูแบบยิ้มจริงใจยิ้มยิ้มแบบปกติเลยอ่ะแต่ทีเนี้ยถ้าคุณเอรู้สึกตัวว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราอาจจะดูมีอะไรบางอย่างที่คนอื่นจะรู้สึกว่าเราดุพี่ว่าคุณเอก็ต้องพยายามฝืนในสิ่งที่ตัวเองเป็นนิดนึงเพราะตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นปัญหาถูกไหมล่ะถ้าคุณเอจะปล่อยให้ตัวเองเป็นธรรมชาติแบบคุณเออ่ะมันก็จะเป็นปัญหาต่อไปมันก็จะไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งสิ่งที่พี่หอมพูดอะถูกเลย คือพี่เคยได้ฟังไอ้ครูฝนที่เขาสอนบุคลิกภาพอะ
เนี่ยกำลังจะบอกตั้งแต่ครูฝน
เขาบอกว่า ร่างกายเราอะมันฝึกได้นะ
อืมค่ะ
จากเป็นคนไม่ยิ้มอะแต่มันฝึกตัวเองทุกวันให้ยิ้มอะ
ครูฝนให้คาบตะเกียบ
สมมติ คิด
ใช่
<laughs> คิดซะว่าเวลาเราเจอใครสมมติเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่หน้าจออันนั้นอาจจะเครียดหรือจัดการอะไรก็ได้ แต่ถ้าหันไปเมื่อไหร่แล้วตาเรามองใครแล้วเห็นเขาว่าเขามองมาหนูแค่ขยับมุมปากให้มันยิ้มอะทำทุกวันร่างกายมันจะชินเอง แล้วพี่ว่าจากที่มันเหมือนมันอาจจะฝืนเชื่อเถอะมันจะชินเอง แล้วข้างในหนูจะตามออกมาเองว่าหนูจะยิ้มให้เขา
อืม
มันทำได้ แต่ว่าคุณเอต้องพยายามบังคับตัวเอง อย่าบอกตัวเองว่ามันฝืนน่ะ มันฝืนน่ะ เพราะมันต้องฝืนไงคุณเอ เพราะตอนนี้สิ่งที่คุณเอเป็นน่ะ
ใช่
มันไม่ work อยู่ เพราะคุณเอก็อยากปรับปรุงตัวถูกไหม
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะพี่จริง ๆ ถ้าให้แนะนำแบบปกติก็คือ ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวเองหรอกแบบเป็นตัวเองนั่นแหละ ก็ช่างหัวมัน
อืม อืม
เดี๋ยวใครรู้เขาก็รู้แต่ว่าตอนนี้คุณเอรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอยู่แล้วเราอยากแก้ไขเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแก้ไขเราก็ต้องพยายามค่ะ ซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยมันทำได้
มันเป็นเรื่องของสังคมแล้วอ่ะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ มันทำได้ใช่ มันแค่ยกปาก คือเรายิ้มอ่ะ เพราะว่าในรูปคุณเอยังทำได้อย่างสำหรับพี่มันคือธรรมชาติมากเลยนะ มันไม่ได้ดูว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มแบบฝืดหรือแค่นยิ้มอะไรตรงไหนเลยนะ
แล้วมันเป็นการหลอกสมองอย่างหนึ่งว่าเรามีความสุขด้วยนะรู้ปะ
ซึ่งอย่างนั้นอ่ะ สมมติถ้าคุณเอยิ้มให้กล้องได้ ตอนนั้นคุณเอคิดอะไรอยู่ ตอนยิ้มให้กล้องอ่ะ ที่รูปถ่ายใน Facebook อ่ะ
ก็คิดว่ามันควรจะมีรูปดีๆไปโพสต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างนี้เลยเวลาคุณเอมองเขาก็คิดว่าอยากให้มีความทรงจำเราก็คือรูปลักษณ์ที่ดีๆ
ไปยิ้ม
ที่เรายิ้มให้เขาอ่ะ อยากให้เขาจดจำในสมองเขาแบบนั้นน่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยได้ เพราะตอนเนี้ยเขาก็คิดว่าอุ้ยคุณเอดุไม่อยากเข้ามาคุย แต่ถ้าเราลองปรับยิ้มให้เขามองเขาแบบมีอะไรคะแล้วก็ยิ้มให้เขาพี่ว่าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเรายิ้มให้กล้องอ่ะ เราอยากให้คนหลังกล้องรู้สึกเราอยากให้คนที่ดูรูปนี้รู้สึกดี เช่นเดียวกัน เราอยากให้คนที่มองเรารู้สึกดีแบบเดียวกันเลย มันฝึกได้นะคะจริง ๆ แล้ว
แล้วน้ำเสียงดูแข็งไปไหมคะ
ตอนนี้
เท่าที่คุยไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกนะ
หนูพูดกับพี่หนูไม่พี่ไม่รู้คือตอนนี้พี่เลยไม่รู้สึกว่าเอ้ยพี่เลยไม่รู้ว่าตอนหนูเป็นตอนอยู่ในออฟฟิศอะหนูเป็นยังไงเพราะตอนนี้เวลาหนูพูดกับพวกพี่หนูก็พูดปกติน่ารักก็ดูเป็นคนมีแบบมารยาทพูดจานิ่ม
ก็ทำให้ตัวเองเสียงบางกว่าดีนิดนึงเสียงไม่ออกจากอกเสียงเมื่อไหร่ในทางจิตวิทยาถ้าเสียงออกจากอกคือกำลังวางอำนาจอยู่
หร
ลองขึ้นมาที่คอดูค่ะ
ือว่า หนูอาจจะชินว่าเหมือนแบบพอเวลาคนเข้ามามันมีแต่ปัญหาที่ทำให้หนูต้องแก้อะไรเงี้ยหนูอาจจะอย่างที่พี่หอมบอกต้องเมตตา
หนูสร้างกำแพงอ่ะเมตตาไป
ต้องคิดว่าเขาไม่รู้อ่ะ
อืม
เหมือนเราช่วยเขาอะต้องแบบเนี้ยเพราะหน้าที่เรามันก็คือให้ข้อมูลให้ช่วยเขาถูกไหมล่ะคะ
หรือถ้ากำลังโกรธกำลังหงุดหงิดอยู่อ่ะแค่ฉีกยิ้มเลยสมองจะจำว่าโอ้นี่คือช่วงเวลามีความสุขอยู่ <laughs> ยิ้มแค่กล้ามเนื้อยิ้มอ่ะสมองมันจะคิดว่ามีความสุขแหละ
จะวีดเมื่อไหร่ก็ไม่ได้
ยิ้ม
ไม่ได้
อืม
เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เรากำลังมี mission อยู่ว่าเราจะไม่ดุอ่ะ
แล้วถ้าเขาน่ารัก reaction น่ารักกลับมากับเราอ่ะเราจะรู้สึกดีมากเลยนะ ลองดูฝึกหอมหอมก็ฝึกใช้เวลาเลย
อ่ะพี่เผือกค่ะ
ก็ ผมยึดจากรูปตำส้มตำเป็นหลักนะครับ
<laughs> อันนี้ first impression คือตำส้มตำ
ฉันอยากกินส้มตำแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่าเลื่อนผ่านแล้วโอเคนึกออกแล้วถ้าเวลาที่เราไม่ได้ยิ้มอ่ะก็ต้องยอมรับว่าบางทีสรีระหน้าคนจะดูเหมือนพี่ตุ๊กกี้อ่ะพี่ตุ๊กกี้ถ้าไม่ยิ้มอ่ะเขาเคยบอกว่าเขาโดนว่าหยิ่งว่าอะไรเพราะปากเขาคว่ำ
คน
แต่ตุ๊กกี้ยิง ตุ๊กกี้เป็นคนยิง
ไม่หมายถึงว่า
ที่คนเข้าใจผิด
เขายิงเขาเป็นคนยิง
ครับ เพราะฉะนั้นโอเคเมื่อกี้มีข้อความหนึ่งในแชทที่ผมก็คิดว่าจะบอกเหมือนกันคือเคยได้คุยกับ call center
อ่า
เขาจะตั้งกระจกเล็กๆไว้ด้านหน้าที่มองเห็นหน้าตัวเองตลอดเวลาที่เขาคุยโทรศัพท์กับลูกค้าเขาจะเห็นหน้าตัวเองอยู่ตลอด
อืม
นั่น call center นะนั่นคนที่ไม่ต้องใช้หน้าในการรับแขกนะใช้
แต่
อืม
แต่เสียง
แต่เสียง
แต่ว่าการยิ้มการแสดงออกของหน้าตามันส่งผลต่อเสียงต่อการพูดคุยหมดเลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีกระจกสักบานหนึ่งแล้วก็
อืม
วางไว้ที่โต๊ะเราทำเหมือนเราเป็นคนรักสวยรักงาม แต่ก็เหลือบๆดูอะว่าฉันเผลอปากคว่ำหรือเปล่าฉันเผลอหน้าดุหรือเปล่าเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่างานเรามันต้องเจอกับลูกค้าด้วยอะสิทีนี้ถ้าเป็นงานบริการแล้วลูกค้าเขาเข้ามาบางทีเขาก็ไม่ได้รู้จักเรามาก่อนเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเราจริงๆตัวตนเราเป็นคนเฮฮาหรือถ้าใครสนิทกับเราเราเป็นคนน่ารักนะเราแค่เป็นคนปล่อยหน้าแล้วหน้ามันดูดุเผลอขมวดคิ้วบ้างบางทีคนเราเพลินๆอ่ะมันเผลอขมวดคิ้วมันเผลอทำงานมันเผลอใช่ปะ
แล้วมันแก่เร็วด้วยนะอืม
เขาไม่รู้อ่ะบางทีอาจจะต้องมีตรงเนี้ยคอยเตือนตัวเองไว้แล้วก็ถ้าคิดว่ามันเป็นปัญหาจริงๆไปฝึกได้เนี่ยไปลงกับเพื่อนคุณเติ้ลน่ะคุณอาจารย์ฝนน่ะ
Personality นะคะคุณเออยู่กรุงเทพเปล่า
เขาก็มี อยู่กรุงเทพไหมฮะ
ไม่
ไม่ค่ะอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อโอเคถ้างั้นฝึกได้ผมว่าตอนนี้ใน
อ๋อ
YouTube ก็มีการเทคนิคหลักการฝึกบุคลิกภาพการฝึกยิ้มมีผมว่ามี
อืม เดี๋ยวมองพี่ผู้หญิงคนนั้นอะที่เราเจอบ่อยๆอะเออ
บางทีเราไม่ได้แบบดู YouTube แล้วเรียนแบบเลยนะเราดูหลายๆอันแล้วประมวล
อ่ะที่มันเหมาะ
แล้วเอามาเป็นของเรา
เออดาราคุณแอปคุณแพนเออดูคุณแอปไว้บ่อยๆอะ follow คุณแอปไว้
ดูพวกสอนบุคลิกภาพนี่แหละอย่าง
ค่ะ
โรงเรียนของเพื่อนคุณเติ้ลเนี่ยคุณฝนน่ะเขาให้เหมือนคาบตะเกียบไว้
ให้ปากมันในนี้เลยใช่ไหม
ใช้ปากคาบตะเกียบไว้ให้จินตนาการว่าเราคาบตะเกียบอยู่วันนั้นน่ะลูกศิษย์เขาเพิ่งมาสอนผมในอีกรายการหนึ่ง
อืม
โอเคโรงเรียนนี้บอกให้คาบตะเกียบอีกโรงเรียนนึงบอกให้อาจจะบอกอีกอย่างนึงเราลองเอาทุกอย่างมาผสมผสมให้กลายเป็นตัวเราทั้งหลายทั้งมวลแล้วผมว่าการปล่อยหน้ายังไม่เท่า inner
อืมข้างใน
ถ้าสมมุติว่าแวบแรกเขารู้สึกว่าเราดุแต่พอเราเงยหน้ามาเจอเขาแล้วเราสวัสดีค่ะบางทีแค่ประโยคแรก
อืมน้ำเสียงอะไรทุกอย่าง
น้ำเสียงแรกประโยคแรกเขารู้เลยว่าเราไม่ได้เป็นคนดุอ๋ออุ๊ยพี่เขาเหมือนดุเลยเขาจะรู้ทันทีภายในประโยคแรกเลย
อืม
ซึ่งพี่มองว่าเอไม่ได้น่าดุนะเออะดุ เพราะเขาเข้ามาคุยแล้วแล้วเขายังรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่น่าเข้าหาเอดุ
อ่า อ่า
อืม
ไอ้จริงๆอย่างประโยคที่บอกว่าไม่น่าผิดอีกแล้วอะเนาะจริงๆมันพูดให้
เออ ใช่เออ
soft ก็พูดได้นะเหมือนว่า
อืม
ไม่น่าผิดอีกแล้วเนาะอย่างเงี้ยไม่น่าผิดอีกแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่ soft ยังไงก็ไม่ soft รูปประโยคไม่
<laughs> ไม่ soft เหรอ
soft
ไม่น่าผิดอีกแล้วนะอย่างเงี้ย
ตำหนิอยู่ เออ
ก็ต้องปรับทั้งวิธีพูดทั้งน้ำเสียงทั้งทุก
เออ
ใช่ใส่คำว่าเมตตาไว้ในจิตใจ
เลยใช่ไหม
ค่อยๆคุณเอคนเรามันปรับไม่ได้แบบวันนี้พรุ่งนี้หรอกมันต้องค่อยๆทำให้มันชิน
อืม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ